เอาเงินล้านมาทิ้งกับคอนโดเก่าจะคุ้มหรอ มาดูกันที่นี่เลย ศุภาลัยซิตี้โฮมรัชดา 10 กับห้องขนาด 30 ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7 แบงค์เทาอายุงาน 1 ปี เงินเดือน 17,000 ขึ้นไปก็เป็นเจ้าของห้องนี้ได้ ได้ห้องตกแต่งสวยพร้อมอยู่แบบนี้ แถมยังได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Concept Furniture และ SB Furniture รูปแบบห้องที่นี่จะเป็น 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องนอน และ 1 ห้องครัว ส่วนกลางก็จัดเต็มมีทั้งฟิตเนสและสระว่ายน้ำ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง คุ้มมาก ๆ นอกจากจะได้ห้องสวยแบบนี้แล้ว ที่นี่ยังทำเลดีใกล้กับ MRT ศูนย์วัฒนธรรม ห้างเดอะสตรีทรัชดา ตลาดจ๊อดแฟร์ เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมดก็ยังไม่พอ เพราะเรายังแถมให้กับแอร์เย็น ๆ และเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับใครที่กำลังกังวลเรื่องสินเชื่อก็ไม่ต้องห่วง เพราะที่นี่เรามีทีมที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี คอยให้คำปรึกษาและช่วยดูแลจนถึงวันโอน เอาเงินล้านมาลงทุนกับที่นี่ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน ถ้าใครสนใจอยากได้ห้องสวยๆ แบบนี้ก็ทักแชท Condostory มาได้เลยนะ